ไม่
とても美しい花でしょ。
เสียงเอเชีย
まるで彼女のように。
เฮ้ย
私はこれをずっと持っているの。これを見ると
เฮ้ย
彼女の様子、
โอ้โหกระจกแตกโอ้โห
笑顔、すべての人への愛を思い出せる。
พี่เมย์วู้พี่เมย์ว่ะ
いらっしゃい、
เฮ้ย
かわいいお客さん。
โหวีวีแบบ
君たちの前にいるのは
โคตรตัวร้าย
ひゃくねんに一人の天才、
ยอดนักมายากล
今世紀で最も偉大な魔術師。
<laughs>
消えた人たちは星になって私を守ってくれてるって
เอ๊ะ โอ้โหแล้ว
アポニアお母さんが言ってた。
เฟดมาแบบนี้แม่งดูลางไม่ดี
でもそんなの嫌。
ฉันไม่ต้องการให้ใครปกป้อง
私もみんなと一緒に
ฉันอยากจะให้มีสีสันของตัวเองเย้เท่
自分自身の色を持ちたいの。
โอ้เพลงโอ้โหโคตรน่ารัก
えい。
เพลงก็ดีโอ้โห
えい、やあ。ナイトさん。
เท่ตีเป็นสีสัน <laughs> โอ้ย
この絵の具、
โคตรโคตรจิตรกร
ちゃんと受け取ってね。F で私に服従しなさい。
Is the new update a big one?
เชโด
Don't worry, there'll be way more than enough to keep you busy.
เฮีย
Yes.
ไหนไหน ขอต้องนั่งดูใหม่แป๊บนึง
Vil V, the great magician.
มา
とても美しい花でしょ。
ดูอีกรอบ ดอกไม้เอเชีย
まるで彼女のように。
เหมือนกับเธอเลย
私はこれをずっと持っているの。これを見ると彼女の様子、
โอ้โหกระจกแตกอย่างนี้ใครเล่นบทล่าสุดมานี่เก็ตแน่ๆการกระจกแตกเพียง <laughs> เอาบกอัดจัดจัด
笑顔、すべての人への愛を思い出せる。
โฮโยเวิร์ส เออตอนนี้โฮโยเวิร์สอ๋อ map ใหม่อ้าววีวีเดินเข้ามา map ใหม่นี่คำเชิญคำเฮ้ยคำเชิญโอ้โหไปไวมากแป๊บนึงแป๊บนึงโหไปไวมากเนี่ยอันนี้ตาวีวีนะเนี่ยบัตรเป็นบัตรเชิญเออ map ใหม่มีบอลลูนด้วย
いらっしゃい、かわいいお客。
โอ้ทำไมมันดูตัวร้ายมากๆดูมุมโอ้ดูดูมุมที่เขานำเสนอมันโคตรตัวร้าย
君たちの前にいるのはひゃくねんに一人の天才、
วีวียอดนักมายากล
今世紀で最も
โอ้โห
偉大な魔術師。
ปูมาขนาดนี้โคตรตัวร้ายโอเคแล้วก็ตัดมาที่เกซิโอริมชายหาด
消えた人たちは星になって私を守ってくれてる。
โอ้โห โอ้โหการเฟดตัวละครถ่ายไปทีละตัวถ่ายทีละตัวถ่ายทีละตัวแล้วแบบมาหันหน้าให้กล้องนี้แบบมันให้ feel แบบมันรู้สึกมีอะไรปวดตับแน่ๆแล้วแบบเหมือนตัวละครพวกนี้แม่งไม่ได้ไปต่อ
アポニアお母さんが言ってた。
でも、そんなの嫌。
ฉันไม่ต้องการให้ใครมาปกป้อง
私もみんなと一緒に
ฉันแค่อยากมีสีสันของตัวเอง
自分自身の色を持ちたいの。
ฉันเองก็สู้เป็นนะ โอ้เพลงก็ดีอ่ะโอ้โคตรน่ารักเลยนี่ไนท์ดูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันไนท์ดูไปเลย โอ้ตีเป็นสีสัน น่าเป็นแพทที่แบบมีสีสันมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา โอ้ตีเป็นสีสันแบบ
この絵の具、
โอ้ตัวโคตรเล็กก็น่ารักอ่ะ
ちゃんと受け取ってね。F で私に服従しなさい。
เอโด ตึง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  โอ้ยกูได้ตบคาปาร์ตอีกแล้ว โห กิจกรรมใหม่กิจกรรมเกสซิโอ โอ้โหชุดพี่เมย์ โอ้ยชุดพี่เมย์ไป นึกว่าจะเป็นแพทพักเลยเนี่ยมีเสียตังค์อีก โอ้ โอ้โหน่ารักเลย เย้ เสียตังค์อีกแล้ว เสียอีกแล้ว วู้